สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป random นะคะ 10 คำถามอ่านใจเขานะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ผ่านมาพบมาเห็นคลิปนี้ นุ่นจะเป็นการจับคำถามขึ้นมาและอ่านไพ่เปิดตอบคำถามของเขานะคะ ที่เราอยากรู้เนาะ ก็จะมีทั้งหมด 10 คำถามนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ คำถามข้อแรก คุณอยู่ในใจของเขาไหม เดี๋ยวเราจะให้เขานุ่นจะตอบไพ่แทนคำตอบนะ คุณจะถามเขาว่า ฉันอยู่ในใจของคุณไหม ฉันอยู่ในใจของคุณไหม และเขาจะตอบคุณว่า 5 ถ้วย 4 เหรียญ 10 ถ้วย คุณอยู่ในใจใช่ คุณอยู่ในใจของฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะคิดถึงคุณ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ฉันวาดฝันถึงความสุขที่มีกับคุณในอนาคต ฉันวาดฝันถึงสิ่งดีงามที่จะต้องมีให้กันในอนาคต ฉันรู้สึกว่า <coughs> ฉันคิดถึงเรื่องราวของคุณ ฉันทำอะไรฉันก็นึกถึงคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ <coughs> คำถามต่อไป คุณคิดถึงฉันไหม คุณจะถามเขาว่า คุณคิดถึงฉันไหม และเขาจะตอบคุณว่า Princess of Pentacles Five of Wands Nine of Swords ใช่ ฉันคิดถึงคุณเสมอเลย คิดถึงใบหน้าสวยๆ คิดถึงใบหน้าหล่อๆของคุณ คิดถึงดวงตาหวานๆของคุณ คิดถึงดวงตาที่มีเสน่ห์ของคุณ คิดถึงทรงผมที่คุณทำวันนั้น คิดถึงเสื้อผ้าที่คุณใส่ที่ตอนเราเจอกัน คิดถึงกลิ่นหอมๆที่ตอนที่ฉันไปยืนใกล้ๆ คิดถึงความวุ่นวายใจที่เราเจอกัน คิดถึงเต็มไปหมดเลย ฉันไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย คำถามต่อไปนะคะ เขาจะยอมรับความจริงไหมว่าชอบเรา คุณจะยอมรับความจริงไหมว่าชอบฉัน แล้วเขาจะตอบคุณว่า 9ถ้วย Wheel of Fortune 1ไม้เท้า ใช่ ฉันยอมรับว่าฉันชอบคุณ ฉันยอมรับว่าฉันหลงเสน่ห์คุณ ฉันยอมรับว่าคุณมาเติมเต็มความรู้สึกฉัน ฉันยอมรับว่าการเจอคุณมันคือโชคชะตา ฉันยอมรับว่าฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณคือคนที่ฉันอยากทนุถนอม อยากสร้างความรัก อยากประคับประคองความสัมพันธ์ บางครั้งฉันรู้สึกว่าคุณเป็นพรหมลิขิต การเจอคุณมันคือพรหมลิขิต ทำให้ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร คำถามต่อไปนะคะ คุณตกหลุมรักฉันหรือเปล่า คุณตกหลุมรักฉันไหม แล้วเขาอยากตอบคุณว่า 2ไม้เท้า 10เหรียญ The Empress ใช่ ฉันตกหลุมรักคุณ ฉันน่ะแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันระยะทางไม่เคยทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณไกลจากฉันเลย ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงคุณ คุณเป็น Empress คุณเป็นความสุข คุณเป็นเหมือน ผู้หญิงหรือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ คุณดูแบบว่ามีความสุข ความสุขของคุณมันกระจายไปรอบไปหมดรวมถึงกระจายมาถึงฉันด้วย คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ต้องการใครมาเติมเต็มความสุขแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังอยากที่จะเข้าไปเติมเต็มความสุขให้คุณ ฉันรู้สึกว่าฉันหลงใหลคุณ ฉันอยากให้คุณเป็นคู่ชีวิต ฉันอยากให้คุณเป็นคนพิเศษที่สุดในชีวิตของฉัน อันเนี้ยคำถาม <coughs> คุณสามารถใส่ชื่อของคุณ แล้วก็ใส่ชื่อของเขาไปในคำถามเลยนะ คุณสามารถอธิษฐานตามคำถามที่นุ่นถามแล้วใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปได้เลยนะคะ คำถามข้อที่5 <coughs> คุณแอบมองฉันอยู่หรือเปล่า คุณแอบมองฉันอยู่หรือเปล่า <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> และคำตอบที่เขาจะตอบคุณว่า Tower จะติด 7ไม้เท้า ใช่ ฉันแอบมองคุณอยู่ คุณไม่รู้หรอว่าฉันอะสะดุดตาครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันละ คุณไม่รู้หรอว่ามันคือความรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก ฉันเฝ้ามองคุณมาตลอดเลยนะ ต่อให้คุณบล็อกการติดต่อหรือคุณพยายามจะปิดกั้นไม่ให้ฉันเห็นเนี่ย ฉันก็เห็นความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ดี <coughs> ฉันแอบมองคุณตลอดเลย ซึ่งฉันไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะรู้ไหม แต่ฉันน่ะแอบมองคุณนะ และฉันก็ไม่ยอมแพ้ด้วย ไม่ว่าคุณจะปิดกั้น คุณจะบล็อก คุณจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ฉันก็จะแอบมองคุณอยู่แบบนี้ ต่อไปคำถามที่6 ฉันคือหนึ่งเดียวในใจของคุณไหม ฉันคือหนึ่งเดียวในใจของคุณไหม เดทถ้าเขาจะตอบคุณว่า Chariot <coughs> Princess of Wands ถ้าฉันจะตอบเธอว่ายังไงดีล่ะ ถ้านอกเหนือจากเรื่องงาน หรือนอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่ฉันเคยจบไปแล้วอ่ะ หนึ่งเดียวที่อยู่ในใจของฉันก็คือคุณละมั้ง ฉันเองก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าฉันไม่รู้ว่า ในใจฉันเนี่ยมันต้องคิดเรื่องอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆมีเรื่องงาน แล้วก็มีเรื่องของคนอดีตที่จบไป ก็เป็นเรื่องคุณ ถ้าฉันตอบแบบนี้คุณจะพอใจหรือเปล่า นี่คือคำตอบของเขานะคะ ต่อไปคำถามข้อที่7 คุณเหนื่อยกับฉันแล้วหรือยัง คุณเหนื่อยกับฉันแล้วหรือยัง ควีนถือเหรียญ 2ดาบ Judgment ฉันยังไม่เหนื่อยหรอก แต่ถามว่าจะบอกว่าฉันไม่เหนื่อยอ่ะ ก็ไม่ใช่นะ ฉันก็รู้สึกท้อแท้บ้างแล้วล่ะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลย แต่ฉันน่ะไม่ยอมแพ้หรอก ฉันยังอยากที่จะติดต่อคุณ ยังอยากที่จะรู้ข่าวคราวของคุณ ยังอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของคุณ ไม่ว่าคุณจะเย็นชา ไม่ว่าคุณจะแบบเมินเฉยใส่ฉันน่ะ แต่ฉันก็ยังจะบอกนะว่าฉันยังสู้อยู่ แม้แต่บางครั้งฉันอาจจะลังเล ฉันอาจจะอยากถอดใจ แต่ฉันน่ะไม่ถอดใจนะ ฉันยังสู้อยู่ คำถามข้อที่8 <coughs> ทำไมคุณไม่เคยแสดงออกว่ารักฉันเลย ทำไมคุณไม่แสดงออกว่ารักฉันเลย แล้วเขาจะตอบคุณว่า 1ถ้วย 5ไม้ 5ดาบ 9เหรียญ ที่ฉันไม่แสดงออกอ่ะ เพราะฉันรู้สึกว่าคุณน่ะสวยเกินไป คุณหล่อเกินไป คุณดูโดดเด่นเกินไป เกินกว่าที่ฉันน่ะจะ เหมือนกับจะไป สานสัมพันธ์หรือว่าจะเข้าไปในชีวิตคุณได้ ฉันน่ะมีความหลัง ฉันเพิ่งเลิกลามา ฉันเพิ่งเสียใจมา การที่จะให้ฉันเริ่มต้นใหม่เลย ฉันยังไม่พร้อมแล้ว การที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วมาเจอกับคนที่แบบสมบูรณ์แบบแบบคุณ หรือโปรไฟล์ดีแบบคุณ หรือดูมีความมั่นใจในตัวเองแบบคุณเนี่ย ฉันก็ไม่กล้า ฉันเองก็อยากจะพักก่อน ฉันยังไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์นะตอนนี้ ฉันก็หวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้นะคะ คำถามข้อที่9 ฉันใช่ความรักของคุณไหม ฉันใช่ความรักของคุณไหม <coughs> 9ไม้เท้าเขาจะตอบคุณว่า7เหรียญ10ไม้เท้า ต้องขอโทษนะ ฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความรักตอนนี้จริงๆ ฉันยังไม่คิดที่จะมีความรักตอนนี้ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าการงานของฉันมันเยอะเกินไป ฉันนะถ้าฉันมีความรักฉันได้แค่มองคุณอยู่อย่างนั้น ฉันไม่สามารถทำให้ความรักฉันเป็นจริงหรือสมหวังได้ ด้วยงานที่เยอะแล้วไม่มีเวลาฉันขนาดนั้น ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะสามารถดูแลคุณได้ ขอโทษนะ ขอโทษที่ต้องตอบแบบนี้ อันนี้คือคำตอบของเขานะ มาดูคำถามข้อที่10เขาเคยอยากขอโทษ คุณเคยอยากขอโทษฉันไหมที่ทำให้ฉันเสียใจ คุณเคยอยากขอโทษฉันไหมที่ทำให้ฉันเสียใจ เดวิลเขาอยากจะตอบคุณว่า Princess of Swords 1เหรียญแน่นอนฉันอยากขอโทษคุณนะ เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าคุณอาจจะคิดว่าฉันไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วความรู้สึกผิดมันเต็มมันติดอยู่ที่ใจฉัน มันติดอยู่ที่ตัวฉันตลอดเวลา มันชัดเจนมากว่าฉันรู้สึกผิด ฉันรู้ว่าคุณมีค่า ฉันรู้ว่าคุณคือสิ่งที่มีค่า แต่ฉันไม่สามารถที่จะรับความรู้สึกนั้นหรือรับสิ่งมีค่านั้นได้ แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะคุณยังจะให้โอกาสฉันอยู่หรือเปล่า ฉันจะรับสิ่งที่มีค่านั้น ฉันจะรับหัวใจของคุณ ฉันจะชัดเจนกับคุณแล้วนะ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะรอไหม แต่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าฉันทำให้คุณเสียใจอ่ะ ฉันขอชดเชยความเสียใจเหล่านั้น ด้วยความรักของฉันได้หรือเปล่า อันนี้คือ10คำถามนะคะ ที่คุณอยากถามเขา และเขาก็มาตอบคุณนะ อันนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ คุณสามารถใช้ชื่อคุณ ย้อนกลับไปเล่นใหม่ได้นะ ใช้ชื่อคุณแทนคำถาม แล้วใช้ชื่อเขาแทนคำตอบได้นะคะ เป็นพิกอากาเป็นคลิปแรนดอมที่ทำเพื่อที่จะแบบ เป็นการถามคำถามคำตอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะอาจจะตรงไม่ตรงยังไงนุ่นต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย